ไปเลยไปซ้าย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 
つくりましょう、つくりましょう。さてさて何ができるかな。はい、できました。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาถึงเหตุการณ์นะครับจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้ณโรงพยาบาลสะเดาครับจากหน่วยงานที่ผมสัมภาษณ์ขณะนี้เป็นงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสะเดาครับ
ครับผม
เรียนเชิญคุณสุรินทร์แหล่สารนะครับเป็นหัวหน้า
ครับหัวหน้าป้องกันเทศบาลเมืองสะเดาครับผม
ครับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเป็นการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ครับมีความคาดหวังในเหตุการณ์นี้อย่างไรบ้างครับ
คาดหวังครับถ้าว่าเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับถ้าว่าความพร้อมของโรงพยาบาลการแจ้งเหตุเราทันท่วงทีครับเราสามารถที่จะควบคุมเพลิงได้นะครับไม่ให้เพลิงจากรายเล็กขึ้นไปรายใหญ่ได้นะครับถ้าว่าความพร้อมของเทศบาลการแจ้งการแจ้งสำคัญที่สุด การแจ้งแจ้งภัย
ฉะนั้นครับนี่คือเป็นการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์นะครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของทางโรงพยาบาลก็ดีแล้วก็หน่วยงานอื่นด้วยนะครับ
ครับผม มีครับก็มีที่การฝึกซ้อมครั้งนี้ก็มีจากหน่วยงานเทศบาลสะเดาเทศบาลตำบลปิกเทศบาลตำบลสันมะขาม ครับสามหน่วยงานที่ใช้ที่คือ
สามหน่วยงานด้วยกันนะครับ
เราจะเรียกหน่วยใกล้เคียงได้เร็วที่สุดก่อนนะครับถ้ามากกว่านี้เราก็จะเชิญ
การ
กองแงะหรือประดังอะไรเข้ามา
ถ้ากำลังไม่พอหรือว่าเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่กว่านี้นะครับไม่สามารถรับมือได้ก็เรียกหน่วยงานได้
ไม่เพียงพอ หาขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่ ได้ ได้อีกครับ
ครับนี้ความพร้อมของทางหน่วยงานเทศบาลก็ดีหรือว่าหน่วยงานอื่นเท่าที่ประชุมกันมานะครับความพร้อมต่างๆพูดถึงในอนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าครับเรามีความพร้อมขนาดไหนครับ
ครับในส่วนของเทศบาลหรือในอำเภอสะเดานะครับความพร้อมของเราเราจะซ้อมทุกปีไม่ว่าเทศบาลสะเดาเทศบาลตำบลคลองแงะ หรือ กับพยาอา
หน่วยงานอื่นด้วย
หน่วยอื่นในอ่าไอ้ค้าไทยเนี่ยก็ร่วมทุกปีในเขตอบตนะครับสำหรับ ของอำเภอสะเดาจะเป็น เผยภาคีเกี่ยวกับการน้องอัคคีภัยเลยไม่ต้อง
เป็น center ด้วย
ยกรับ center เลยครับ
เราเป็นเทศบาลหนึ่งในเทศในเขตของทาง อำเภอสะเดาแล้วก็ติดชายแดนกับทางมาเลเซียครับ
มาเลเซีย
อยากทราบข้อมูลว่าเรามีแผนร่วมมืออะไรกับทางมาเลเซียบ้างครับ
แผนมาเลเซียนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นแผนของจังหวัดนะครับจังหวัดจะเพราะเป็นเป็นผู้ เขียนแผนวางแผนเองแต่ถ้ามีการร่วมอะไรทางจังหวัดก็จะเชิญของเรา ของเราไปเข้าร่วม ข้อมูลตรงนี้จะเป็นหน้าที่รับชอบระหว่างชายแดนกองทัพภาคสี่ระหว่างไทยบานไทยกับมาเลนะครับจะมีการประสานงานกันอยู่
ครับนี่เป็นการรายงานในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยนะครับในการแผนป้องกันการเกิดอัคคีภัยในบริเวณพื้นที่ณพื้นที่ของโรงพยาบาลสะเดาครับผมขอบคุณนะครับท่านหัวหน้านะครับสุรินทร์หลอสันนะครับงานบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองสะเดาครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้รายงานนะครับการสถานการณ์แผนจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับอัคคีภัยในโรงพยาบาลอำเภอสะเดาครับเป็นการจำลองเหตุการณ์ของโรงพยาบาลสะเดานะครับซึ่งเกิดเพลิงไหม้จากตู้อบสมุนไพรนะครับเป็นแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานโรงพยาบาลของแพทย์แผนไทยและก็หน่วยงานของ โรงพยาบาลสะเดานะครับระงับเหตุการณ์ไว้นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวได้ลุกลามขึ้นไม่สามารถที่จะระงับเหตุการณ์ได้จำเป็นต้องเรียกหน่วยงานด้านนอกนะครับนี่จะเป็นหน่วยงานของบรรเทาสาธารณภัยในอำเภอต่างๆเขตต่างๆไม่จะเป็นสำนักขามนะครับด่านนอกอำเภอสะเดาและบ้านคลองแงะต่างๆนะครับมาช่วยกันในการที่จะมาดับเพลิงครั้งนี้ครับวันนี้ผมอยู่กับท่านปลัดอาวุโสนะครับของอำเภอสะเดาและก็ท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับอำเภอสะเดาครับจะเรียนถามท่านผอ.ก่อนครับว่าแผนการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผลของมันและความคาดหวังครั้งนี้ครับอย่างไรบ้างครับ
คือแผนซ้อมไฟไหม้นี่มันก็เป็นแผนปกติของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับเพราะโรงพยาบาลเรานี่ได้รับได้รับการรับรองคุณภาพโรงพยาบาล ทีนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะให้ความมั่นใจกับชาวบ้านว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราน่าจะมีมาตรการที่ช่วยเขาได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับที่เราจำลองแบบนี้
อ๋อประจำทำทุกๆปีเหรอครับ
ครับทุกปีครับแต่ที่ใหญ่ๆก็จะเป็นปีปีเว้นปีส่วนอันหนึ่งก็จะเป็นซ้อมแผนบนกระดานบนกระดาษนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆเราก็อยากจะซ้อมเจ้าหน้าที่เราด้วยนะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้เราต้องมีสติ
ใช่ครับมีสติ
นะครับแล้วต้องช่วยคนไข้ได้
ครับ
แล้วต้องปลอดภัยและปีนี้ก็จำลองว่าเอ้ยให้มันลุกลามไปถึงทั้งอำเภอเผื่อว่าอำเภอจะได้เข้าใจว่าเวลาขอความร่วมมือนี่จะต้องประสานทีมกันอย่างไรซึ่งวันนี้เท่าที่ดูผมก็คิดว่าคงมีอุปสรรคแล้วครับคงก็มานั่งทบทวนอีกทีนะครับผม
ถ้าความพร้อมการทำความพร้อมทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับฝึกกันบ่อยๆนะทำให้เราเกิดมีความพร้อมอยู่ตลอด
ครับครับ ครับผม
ครับท่านปลัดอาวุโสของอำเภอสะเดาครับในความร่วมมือของทางหน่วยงานนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในในการซ้อมแผนทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าซ้อมแผนอัคคีภัยหรือว่าแผนอุบัติเหตุนะคะ ในการทำงานเราจะต้องทำร่วมกันในภาพรวมของอำเภอนะคะ โดยเฉพาะทางโรงพยาบาลนี่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นหน่วยที่ให้การรักษาพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุใด ๆ ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มาซ้อมแผนในโรงพยาบาลนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นการซ้อม การทำงานของบุคลากรไปด้วยนะคะ
ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ อยากจะฝากนิดนึงนะครับเรื่องของเรื่องของเพลิงไหม้ก็ดีหรือเรื่องการซ้อมแผนนะครับอนาคตข้างหน้าครับจะมีนโยบายอย่างไรกันต่อครับ
คือจริงๆเราไม่ได้ซ้อมแผนเฉพาะอัคคีภัยนะครับแผนที่เราซ้อมอยู่เป็นประจำอย่างน้อยก็สองสามแผนก็จะมีอีกแผนนึงก็คือแผนอุบัติเหตุหมู่ซึ่งซึ่งเราจะเจอตรงนี้มากจนเหมือนกับซ้อมไม่ซ้อมเนี่ยเราก็คล่องแต่เรื่องไฟไหม้นี่เราไม่คล่องก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องต้องทำให้มันจริงจังหน่อยนะครับเผื่อเกิดเหตุเราจะได้ไม่ตื่นตระหนกมีสติครับ
เหตุการณ์เกิดทุกวัน
ส่วนอันอื่นนี่ผมก็คิดว่าอันไหนที่โรงพยาบาลมีปัญหาหรือมีปัญหาว่าชาวบ้านอยากจะแนะนำนะครับก็เชิญเชิญมาได้เลยนะครับเพราะยินดีพร้อมโรงพยาบาลพร้อมเราเป็นโรงพยาบาลที่รับฟังชาวบ้านนะครับอันไหนที่ปรับปรุงได้ก็พยายามทำนะครับผม
ครับนี่คือข้อมูลนะครับที่ได้ความสำคัญวันนี้ในการซ้อมแผนก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับถ้าเราได้มีโอกาสที่จะซ้อมบ่อยๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้านะครับอุปสรรคต่างๆก็โอกาสที่จะเกิดก็จะน้อยลงครับเป็นสิ่งที่ดีครับขอบคุณท่านผอ.โรงพยาบาลอำเภอสะเดาครับแล้วก็ท่านปลัดอาวุโสที่การ อำเภอสะเดาด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ รายงานตรงจากโรงพยาบาลสะเดาครับจากกลุ่ม Sasithorn Group รายงานครับ พร้อมนะครับเข้ามาโรงพยาบาลในการรักษาที่มา หลังคลอดนะครับอ๋อหลังจากคลอดบุตร
ค่ะหลังจากคลอดบุตรเจ็ดวันหลังคลอดนะคะที่โรงพยาบาลสะเดาจะมีโครงการดูแลมารดาหลังคลอดค่ะแล้วเราก็ให้แม่มาเอาลูกมาด้วยเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ
ในการนำลูกมาด้วยนมแม่ก็เลยต้องพาลูก
พาบุตรมาด้วยค่ะ
คลอดนะครับอายุเดือนถึงกี่วัน
เจ็ดวันหลังคลอดค่ะ
เจ็ดวันนะครับมาที่นี่ด้วย
ในรายที่คลอดปกติให้มาเจ็ดวันหลังคลอดค่ะ
ปรากฏว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่คุณแม่แล้วก็ลูกมานะครับมาเรียกว่าในการอยู่ไฟนะณที่แห่งนี้และเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับเหตุการณ์นั้นรู้สึกยังไงครับ
ใจนิดหน่อยค่ะ ก็ยัง มีสติ แล้วก็ดีใจที่ทางแพทย์ประจำนั้นนะคะดูแลเราเป็นห่วงใย เผื่อไม่มีการดูแล ไฟหลังคลอดอะค่ะ
ครับ ได้ข่าวจากทางผอ.พอดีนะครับว่าทางโรงพยาบาลสะเดานะครับมีความพร้อมในเรื่องของเพลิงไหม้ก็ดีอุบัติเหตุก็ดีนะครับสำหรับเจ้าที่โรงพยาบาลสะเดานะครับมีความพร้อมและก็มีความ ตระหนักในเรื่องนี้นะครับมีความพร้อมในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆนะครับรู้สึกว่ายังไงบ้างครับในการที่จะ
ค่ะก็ที่โรงพยาบาลสะเดาก็ได้มีแผนเตรียมความพร้อมค่ะมีการซ้อมแผนไปทุกปีเพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายได้รู้สึกว่าการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นช่วยเหลือยังไงค่ะแล้วถ้าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็รายงานผู้บังคับบัญชาค่ะเป็นขั้นตอนไป
ทำให้เรารู้สึกว่าเกี่ยวกับการเพลิงไหม้ครั้งนี้ความตกใจกับเรานี้จะน้อยลงเพราะว่าเราเริ่มมีสติ
ค่ะ ค่ะ
จากความที่เราได้ซ้อมมาหลายๆครั้ง
ค่ะเพราะว่าเราได้ซ้อมมาก่อนล่วงหน้าเราก็ทำให้เรามีสติขึ้นมาในการบริหารจัดการว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ขึ้นเราจะทำยังไงยังไงอะค่ะ
ครับสรุปแล้วผลของการซ้อมนะครับแต่ละครั้งและก็ครั้งนี้ด้วยครับมีความรู้สึกยังไงแล้วก็สามารถนำไปเป็นประโยชน์กับโรงพยาบาลและก็ตัวเราอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็สามารถ หาจุดบกพร่องที่ว่า เราบางครั้งเราผิดพลาดไปคือ ดูแลได้ไม่ทั่วถึงอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเอามาพัฒนาเพื่อที่จะปรับปรุงในครั้งต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
นี่เป็นการรายงานนะครับจำลองสถานการณ์นะครับของคนไข้และก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสะเดานะครับในการที่จะซ้อมแผนการป้องกันเหตุภัยครั้งนี้ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างเยี่ยมครับดังนั้นการซ้อมถือเป็นเรื่องสำคัญมากครับขอบคุณนะครับทั้งสองท่านเลยครับ
มืออย่างดียิ่งเลยจากทุกๆหน่วยนะครับวันนี้ตั้งแต่ท่านปลัดอาวุโสนายอำเภอซึ่งมามาแทนนายอำเภอนะครับทีมเทศบาลเมือง
เข้ามานะครับมีภัยในด้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ตัวนี้ครับปีนี้ก็รู้สึก เยอะมากๆนะครับครบเยอะมากเลยนะความรู้สึกของผมการเตรียมการของโรงพยาบาลอะไรก็ดีนะครับการต่างๆเพื่อดูบทบาทจริงๆนะครับจริงๆผมจะใช้ ลูกปิงปอง เขาเรียกประทัดปิงปองระเบิดโอเคครับมาแป๊บเดียวนะครับก็ประสานงานได้เรียบร้อยดีครับในเมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เราจำลองภาพไม่ว่าที่โรงพยาบาลสะเดาหรือที่ไหนก็แล้วแต่โดยปกตินะครับอำเภอสะเดา
ครับวิ่งดูทั้งในส่วนของการอพยพ ทั้งในส่วนของการระงับอัคคีภัยนะครับทั้งในส่วนของการกู้ชีพนะครับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับทั้งในส่วนของการเพราะว่าพอข้างหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มวุ่นวายเนี่ยเขาจะไม่ไปเขาจะกลับเข้าข้างในนะครับผมอยู่โซนนั้นพอดี นะครับก็ ก็
ซึ่งวันนี้ ที่ได้มาสังเกตการดูเนี่ยก็เพื่อจะหาข้อบกพร่องนะครับในส่วนของ
นะคะ ก็ ในส่วนของผอเหตุนะคะก็มีข้อบกพร่องนะคะเนื่องจากว่ามาเมื่อกี้นะคะ
คนไข้ของพี่ก็ของนี่ก็คือไปนอนในสนามหญ้าอยู่ถ้าทำได้ก็อยากเสนออย่างนั้นนะคะว่า ค่ะก็ขอบอกเบอร์นะคะแล้วก็
มีไหมไฟฟ้าประปา ตำรวจ
ที่หัวโค้งเลยหัวโค้งเลยนะครับ ถ้าติดโซนนั้นรับรองผมไปทั้งต้น
มีแผนย้ายเสามีแผน
ครับครับถ้ามีสัญญาณก็ อะไรป้ายสักหน่อย
See you driving round town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her too. Said if I was richer, I'd still be with ya. Now ain't that some shh? And although there's pain in my chest, I still wish you the best. But the forget you. Now look here, I'm sorry, I can't afford a Ferrari, but that don't mean I can't get you there. I guess he's an Xbox and I'm more Atari. Mm, but the way you play your game ain't fair. I pity the fool that falls in love with you. Oops, she's a gold digger. Well, just don't you know? Ooh, I've got some news for you. <laughs> Yeah, go on and run tell your little boyfriend. See you driving round town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her too. Said if I was richer, I'd still be with ya. Now ain't that some shh? And Although there's pain in my chest, I still wish you the best. But I forget you. Now I know that I had to borrow, huh, beg and steal and lie, cheat, uh, trying to keep ya, trying to please ya. 'Cause being in love with your ass ain't cheap. Now I pity the fool that falls in love with you. Oops, she's a gold digger. Well, just don't you know? Ooh, I've got some news for you. <laughs> Ooh, I really hate your ass right now. I see you driving round town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her too. Said if I was richer, I'd still be with ya. Huh, now ain't that some shh? And although there's pain in my chest, I still wish you the best. But I forget you. Now, baby, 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 why you wanna, wanna hurt me so bad? So bad, so bad, so bad. I tried to tell my mama, but she told me this is one for your dad. Yes, she did. And I was like, oh, why? Why? Why, baby? I love you. I still love you. I see you driving round town with a girl I love. Forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her too. Said if I was richer, I'd still be with ya. Now ain't that some shh? And although there's pain in my chest, I still wish you the best. But I forget you.